สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เข้าใจธรรม เข้าใจชีวิต ช่องธรรมะที่จะพาคุณก้าวข้ามความทุกข์ ด้วยปัญญารับความมั่งมี โดยใจที่ปล่อยวาง ที่นี่เราไม่สอนแค่หลักธรรม แต่เราสื่อให้คุณเข้าใจอย่างแท้จริง เพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เงิน งาน ครอบครัว หรือใจที่ไม่เคยสงบ เพราะเมื่อเข้าใจธรรม คุณก็จะเข้าใจชีวิต และไม่มีวันที่ต้องทุกข์เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันแสงธรรมให้คนที่คุณรักด้วย เรามารับธรรม รับทรัพย์ไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นั้น เป็นความเชื่อว่า หากอยากจะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ในหนึ่งวันควรจะสวดมนต์ไหว้พระ และกราบให้ครบห้าครั้ง โดยอาจจะใช้เวลาในช่วงก่อนนอน เพื่อเป็นการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ โดยให้ตั้งจิตให้สงบ พนมมือไหว้ให้ครบห้าครั้งดังนี้ ไหว้ครั้งที่หนึ่ง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. กราบหนึ่งหน ไหว้ครั้งที่สอง Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. กราบหนึ่งหน ไหว้ครั้งที่สาม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. กราบหนึ่งหน จากนั้นให้ตั้งใจกล่าวบทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ไหว้ครั้งที่สี่ สวดระลึกถึงพระคุณบิดา มารดา โดยกล่าวว่า Mettā karuṇā muditā upekkhā ṭhīkañca puttanākañca mātāpituguṇaṃ vandāmi. กราบหนึ่งหน ไหว้ครั้งที่ห้า สวดระลึกถึงครูบาอาจารย์ โดยให้กล่าวว่า Upajjhāyācariyādhiguṇaṃ vandāmi. กราบหนึ่งหน เมื่อไหว้และก้มกราบครบห้าครั้งแล้ว ให้ตั้งใจนั่งสมาธิ แผ่เมตตาให้แก่สัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรู โดยกล่าวว่า Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงอย่ามีเวรมีภัย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงบริหารตนให้พ้นจากทุกข์ มีสุขกันถ้วนหน้าเทอญ สาธุ เพียงเท่านี้เป็นอันว่าบุญสำเร็จแล้วนะคะ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ท่านได้ให้โอวาทไว้ว่า การที่เราอบรมบ่มจิตเจริญมนต์ก็ดีอย่างนี้ เขาเรียกว่าเป็นทานแห่งเสียง ในขณะที่เรานั้นสวดมนต์อยู่ก็ดี จิตเราจะเกิดสมาธิไปในตัว จะเกิดฌานไปในตัว จะเกิดวิปัสสนาไปในตัว นี่ขนาดว่าเราสวดมนต์อย่างเดียวนะ ถ้าเราสวดแบบมีสติมีความตั้งใจนอบน้อม ก็จักได้ประโยชน์มหาศาล แต่ถ้าเราไม่ได้สวดด้วยใจอะไรนั้น หากขาดใจซึ่งเป็นประธานเสียแล้ว ก็ย่อมเข้าไม่ถึงในสิ่งนั้น แต่ถ้าเราสวดด้วยความตั้งใจ มีความนอบน้อม มีศรัทธา มีสติ มีสมาธิเสียแล้ว มันก็จะเกิดมรรคเกิดผลในการสาธยายมนต์ มนต์นั้นก็จะเป็นมนตราที่ขลัง อย่างนี้เขาเรียกว่าสวดมนต์เข้าตัว การสวดมนต์เข้าตัวนี้จะมีอานิสงส์อย่างไร ก็จะมีอานิสงส์ว่า มันจะไปปรับสมดุลธาตุ ขุนลม ขุนไสยอะไรก็ดีที่เรามีเวรมีกรรม ถูกอาฆาตพยาบาท จองเวรจองกรรมก็ดี มันจะขับออกมาทางรูขุมขน รูทวารในลมหายใจก็ดี ในเหงื่อก็ดีอย่างนี้ ในกระหม่อมทวารก็ดี ดังนั้น อย่าเห็นว่าการสาธยายมนต์นั้นไม่มีประโยชน์ แต่มีอานิสงส์ครอบคลุมจักรวาล หากโยมมีจิตที่ตั้งมั่นนอบน้อม เพราะมนุษย์นั้นเมื่อเราสวดมนต์อยู่บ่อยๆ ย่อมทำให้มีกำลังจิต มีกำลังสมาธิพิสดาร ดังนั้น แม้เรายังเจริญสมาธิยังไม่ตั้งมั่น ในขณะที่เราได้มีโอกาสมีเวลาได้เจริญมนต์ ก็ขอให้โยมนั้นมีความตั้งใจนอบน้อมในพระรัตนตรัย จดจ่อตั้งมั่นในบทสวดมนต์ เพราะในขณะที่เราสวดมนต์อยู่ก็ดี อาจจะมีจิตนั้นวอกแวก ส่งออกไปภายนอก มีอดีตแห่งกรรมเข้ามาเกี่ยวพัน มีจิตที่ฟุ้งซ่านไปในอนาคต เหล่านี้เขาเรียกว่าวิถีจิตนั้นมาหาความสงบไม่ได้นั่นเอง ดังนั้นถ้าการที่เราท่องมนต์ ท่องด้วยแต่ปาก แต่ไม่ได้มีสติไม่ได้มีสมาธิ เขาเรียกว่ามนต์มันออก ยิ่งเราสวดไปมากเท่าไหร่ มันก็ทำให้เรานั้นเหนื่อยล้าในกายสังขาร ก็เรียกว่าสวดไปสวดไปแล้วมันก็จะมีความง่วงเข้ามาแทน อันนี้เขาเรียกว่ามนต์มันออก จึงเรียกว่าเสียประโยชน์ไปนั่นเอง
ก็เหมือนกับว่าเราได้มีอาหารกินแล้วบริโภค แล้วแต่อาหารนั้นไม่สามารถทำประโยชน์ให้ร่างกายเราได้ อย่างนี้เขาก็เรียกว่ามันก็เสีย มันก็จะกลับเป็นโทษ ดังนั้นขอให้จงเห็นค่าในสิ่งที่เราได้ตั้งใจจะทำนะ พระธรรมคำสอนของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะคะ ขอพระคุณจากใจที่ท่านได้เปิดใจรับฟังธรรมะจากช่องเข้าใจธรรม เข้าใจชีวิตในวันนี้ ขออานิสงส์แห่งการรับฟังธรรม จงส่งผลให้ชีวิตของท่านหลุดพ้นจากทุกข์ พบแต่ความสุขใจ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีทองไม่ขาดใจ รับทรัพย์ มั่งมี ศรีสุข ทั้งทางโลกและทางธรรม หากธรรมะนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อร่วมกันส่งต่อแสงธรรม ให้ถึงใจคนที่คุณรักด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอความสงบเย็นจงมีแด่ทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ